เฮาก็ได้ฟัง การให้กรรมฐานจากพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ถึงแม้หากว่าเพิ่นมรณภาพไปแล้ว แต่ว่าคำปากคำเว้า ก็ยัง ฟังแล้วคือจัง ยังบ่ทันมรณภาพ คือจังเพิ่นอยู่นำเฮาเพิ่นบอกเพิ่นสอนเฮาอยู่ตลอด นี่ถ้า เว้าตามสำนวนอันหนึ่งเขาก็ว่าคนดีไม่มีวันตาย แม้ไม่มีใครรู้แต่เรารู้ รู้ว่า ครูบาอาจารย์เนี่ยทำเพื่อใคร ก็ทำเพื่อเรานี่แหละ เพิ่นเฮ็ดเพื่อเฮานะ พ่อแม่ครูบาอาจารย์เรานี่เพิ่นจะบอกเพิ่นจะว่าว่ากรรมฐานนี่เอาเป็นชีวิตจิตใจ เฮายังเฮ็ดบ่ทันได้คือเพิ่นเด้ เฮายังเอาเป็นชีวิตจิตใจบ่ทันได้ บางเทื่อหัวใจเฮานี่มันยังมีแนวอื่น เข้ามาแทรกหลายหลายกว่าศีลหลายกว่าธรรมนะ เฮายังเอาแนวอื่นเข้ามาอยู่ แต่ว่าพ่อแม่ครูบาอาจารย์ว่าเอากรรมฐานนี่เป็นชีวิตจิตใจ ถ้าหากเฮาตั้งใจฟังดีๆนี่ คำเว้าการให้กรรมฐานมื้อนี้นี่ ก็สามารถที่จะนำไปปฏิบัติได้ตลอดชีวิต ตลอดชีวิตดังคำเว้า7คำที่ว่าเฮ็ด อันใดใส่ใจอันนั้นจังซี่ นี่ตัว7คำนี่ก็พอแล้ว ถ้าเว้าเรื่องการปฏิบัติได้นี่ เว้าเรื่องการปฏิบัตินี่พอแล้ว ลงมือเฮ็ดเลย แต่เขาเว้าเรื่องปริยัติมันก็หลายหลายอย่างต้องซ่อนตะซ่อนนะ เชื่อมโยงสูตรนั่นสูตรนี่เอามาเชื่อมโยงกัน คือสมัยที่ หลวงพ่อบุญมากกับหลวงพ่อมหาบัวศรีไปนำกันผู้หนึ่งก็ เว้าเรื่องปริยัติไป ยกเอาโพธิปักขิยธรรม37ประการ มาไล่ตั้งแต่ลำดับ สติปัฏฐาน4สัมมาปัฏฐาน4ทิบา4อินทรีย์5พละ5โพชฌงค์7มรรคมีองค์8ไล่วิสุทธิมรรคเข้ามาอีก ไล่ญาณต่างๆเข้ามา แต่ว่าเพิ่นก็สิเว้ากันไว้ว่าตอนนี้เริ่มต้นนี่อย่าเพิ่งเว้ากายมองนี้ไป ให้เว้าฮอดนี้ ผู้ภาคปฏิบัตินี่มันยาก ถ้าเว้าไปสูงหลายผู้ภาคปฏิบัติมันได้แต่คิด โดยเฉพาะผู้ปฏิบัติมันสิเป็นการวิปัสสนาคิดเอา มันบ่แม่นวิปัสสนา เพิ่นก็ต้องบอกกันไว้ แนะกันไว้ แต่ว่าของเฮานี่ก็เอาเป็นว่าเว้าสู่กันฟังแหละครับนำพากันเฮ็ดกันทำไปคือยังบอกกันละ คอยเฮ็ดคอยทำไปคอยแกะคอยง่ายไป ตามกันเยิ่มเฮานี่แหละเนาะเอาตามกันเยิ่มเฮาพอเฮ็ดพอทำได้ ฉะนั้นหลักการประพฤติปฏิบัติก็ บ่ได้มีหลาย เอาแค่เก็บคำนี่ก็น่าจะคุ้มครองได้ว่าเฮ็ดอันใดใส่ใจอันนั้น แล้วก็สร้างความเพียรนะความเพียร ต้องดูต้องมั่นมันบอกต้องดูต้องมั่น ก็พอดีมันก็มาเข้ากันกับทางหลวงพ่อเจ้าคณะจังหวัดมันบอกว่าจุดประสงค์ก็คือความพ้นทุกข์ วิริเยนะทุกขมัจเจติบุคคลจะล่วงทุกข์ได้ก็เพราะอาศัยความเพียร พระพุทธเจ้าอาศัยความเพียรก็พ้นทุกข์ได้ปรินิพพานไปแล้ว พระอรหันต์ ก็อาศัยความเพียรก็ปรินิพพานไปแล้วพ้นทุกข์ไปแล้ว พระอริยสาวกทั้งหลาย ที่ไปอยู่ในสุทธวาสอนาคามีก็ พ้นทุกข์จากโลกของเฮาไปแล้ว ก็สิปรินิพพานอยู่ใน สุทธวาสพุ่น พระสกทาคามีอนาคามี พระโสดาบันนั่นก็พ้นทุกข์ไปในบางส่วน ก็อาศัยความเพียรทั้งหมดเฮาก็คือกันก็ต้องอาศัยความเพียร อดีตอย่ามากำหนดอนาคตอย่ามาคำนึงพึ่งกำหนดปัจจุบัน เฮาเฮ็ดหยังอยู่เดี๋ยวนี้นั่งอยู่ให้ฮู้ว่าเจ้าของนั่งอยู่ย่างอยู่ยืนอยู่ เคี้ยวดื่ม ขี้เยี่ยว เฮ็ดหยังอยู่ก็ตามให้ฮู้ให้ฮู้เมื่อคิงเจ้าของ ให้ฮู้เมื่อคิงเจ้าของ องค์ประกอบองค์คุณอันสำคัญในการปฏิบัติของเฮาก็3ประการ พยายามเฮ็ดให้มีเฮ็ดให้มากเฮ็ดให้เจริญ ก็คืออาตาปีความเพียรเผาบาปอย่างที่ หลวงพ่อเพิ่นว่านั่นแหละอาตาปีความเพียรเผาบาปอยู่เลยมันขี้คร้านบ่เฮาก็เผามันลุกขึ้นมา มึงขี้คร้านกูบ่คร้านนะมึง ลุกขึ้นมาเผาบาป บ่แม่นไปสะสมบาปแล้วต้องเผาบาปอาตาปีความเพียรเผาบาปสติมา สัมปชาโน สติมาสัมปชาโนอาตาปีสัมปชาโนสติมา สัมปชัญญะก็คือความหูเมื่อคิง หูเมื่อคิงเฮาสิเว้าเฮาสิ เฮ็ดอันใดก็ตามให้หูเมื่อคิงเจ้าของว่ากำลังเฮ็ด หยังอยู่นี่มันเป็นประโยชน์หรือบ่เป็นประโยชน์เป็นโทษหรือบ่เป็นโทษ เป็นบุญหรือเป็นบาปก็ให้หูเมื่อเจ้าของ มันสิมีหิริโอตตัปปะเกิดขึ้นละอายต่อบาปเกรงกลัวต่อบาป สติ ความระลึกได้ก่อนสิเฮ็ดสิทำสิเว้าคิดให้มันได้ระลึกได้ซะก่อน เฮาสิเว้าอันนี้ควรบ่นอหรือบ่ควรนอ เว้ากกโลกเกกเลกเว้า สัพเพเหระ เว้าส่วนกันไปทางนอกเว้าเรื่อง ครอบเรื่องครัวเว้าพื้นนั่นพื้นนี่เว้าอันอื่นไป เว้าเรื่อง นอกศีลนอกธรรมไปนี่บ่ควรเฮาก็ ระงับยับยั้งไว้มีสติระลึกได้ ต้องสำรวมได้จากนี้ไปต้องระมัดระวังนะ ต้องระมัดระวัง เฮาได้บอกพระสงฆ์เฮาก็ได้บอกญาติบอกโยมแล้วว่าสิมาปฏิบัติ อย่าให้มันเสียคำเว้านะตกกระเทินขั้นได้ลงเฮือนแล้วอย่าถอยหลังให้เขาซา ตกกระเทินขั้นได้กวนน้ำแล้วก็กวนสาให้มันขุ่น ขั้นว่ากวนขุ่นแล้วซิ่วกุ้งหากสิง่อมดอกนะ มันบ่เหลือวิสัย มนุษย์นี่มันสามารถพัฒนาได้ พัฒนาศักยภาพได้ ได้ดีซ้ำนะถ้าเฮ็ดได้ได้ดีซ้ำถ้าพัฒนาได้ดีแล้วมารพรหมยังก้มกราบเลยมนุษย์เฮานี่ มารพรหมยังก้มกราบ มีพุทธเจ้าเป็นตัวอย่างมันก็พัฒนามากก็ ปีนความปีนหงายมาว่ามันจักมันจักภพจักศาสตร์ตกนรกกับพ้องนั่นไปเกิด เป็นสัตว์เดรัจฉานกับพ้องนั่น กลัวสิมาสะสมบารมีได้เฮาก็คือกันนั่นละจักมันเฮ็ดหยังมาแน่ พระพุทธเจ้านี่เพิ่นว่าเป็นขวัญใจของคนพลาดนะ เพิ่นก็เคยพลาดมาคือกันเฮาก็เคยพลาด เฮาก็มา ย่างน้ำหองน้ำห้อยแล้วเดินตามรอยบาทพระศาสดา เดินตามรอยบาทพระศาสดาต้องสำรวมระวังมีความเพียร มีความหูเมือคิง มีความคิดได้ระลึกได้สามโตนี่แหละสำคัญ พยายามเฮ็ดให้มีเฮ็ดให้หลายเฮ็ดให้เจริญ อดสาเอาอดสาเอา บ่แม่นว่าเฮาเฮ็ดคือจังเฮาอยู่วัดเฮาได้ ต้องปรับตัวใหม่ เฮาต้องปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวผู้เจ้า คันว่าซั่นมันก็บ่ได้พัฒนาจักเทื่อมันคือเก่าคือเก่าอยู่หั่นล่ะ มาแล้วกลับขึ้นไปก็คือเก่า เลยบ่ได้พัฒนาเจ้าของจักเทื่อ ฉะนั้นก็ต้องปรับปรุงเอา เนี่ยพอ ครูบาหลวงพี่คือกัน มาแล้วก็เฮ็ดเอาครับเฮา มันเกิดภายหลังภายรุ่นเฮามันเกิดบ่ทันพ่อแม่ครูบาอาจารย์เฮาก็ได้ส่ำนี้ละ แต่ว่าเฮาก็ยังมีบุญอยู่ยังได้มายังดีกว่าผู้อื่นอยู่นี่ บางคนบวช10ปี20ปีบ่ได้มาปฏิบัติจังซี่เด้ครับ อยู่จังซั่นล่ะอยู่วัดก็อยู่ไปซื่อๆนี่ล่ะนะบ่ได้มาประพฤติปฏิบัติคือเฮานี่ ถือว่าเป็นผู้มีบุญอยู่ ได้มาพ้อได้มาเห็นได้มาเฮ็ดมาทำต้องระมัดระวัง อันใดเฮาเคยปากเคยเว้าก็งดนะ สิ่งสำคัญอยู่ไสก็สิบอกอยู่เรื่อยว่า3ประการนี่ ให้เฮาคิดอยู่เสมอ เขาฮ้องว่าสมณสัญญาถ้ามีสมณสัญญา3แล้วอีก7อย่างคือคุณงามความดี7อย่างมันเกิดขึ้น ก็ได้10ใน ทัศกนิบาตนะทัศกนิบาต ถ้าเฮ็ด3มันได้7มันบ่พอเฮ็ดอยู่บ่เฮ็ด3อย่างได้อีกตั้ง7อย่างพุ่นน่ะเฮ็ด3ได้7เป็น10 หนึ่ง เฮาต้องระลึกอยู่เสมอ ว่าเฮานี่เป็นนักบวชแล้ว เป็นพระเป็นเณรเป็นอุบาสกอุบาสิกาก็เป็นนักบวชแล้วเด้นี่เป็นผู้ออกจากเฮือนแล้ว สัทธาอาคารสมาอนาคาริยังปปชิตาเป็นผู้ออกจากเรือนไม่เกี่ยวข้องด้วยเรือนแล้ว ออกจากเฮือนจากซ่านมาแล้วได้ เฮามาเป็นนักบวชแล้วอากัปกิริยาใดๆเป็นของสมณะคือผู้สงบผู้นักบวช เป็นนักบวชเป็นผู้สงบนี่เฮาควรทำอากัปกิริยานั้นๆการเว้าบ่การย่างบ่การนั่งบ่การยืนการนอนบ่ ต้องเฮ็ดเฮียน เฮ็ดซะก่อนเฮ็ดสิคือซะก่อน มันบ่ทันแม่นก็เฮ็ดสิคือซะก่อนย่างมันเค็มๆเว้ามันเค็มๆถ้าเป็นจำเป็นต้องเว้าก็ค่อยเว้า บ่จำเป็นบ่เว้าหัวมันนะมันสิตายบ่ว่าซั่น มึงสิตายอีหลีบ่มึงบ่ได้เว้าเอาเบิ่งดู เฮ็ดให้มันคือนะซ้ำทาเฮ็ดสิคือซะก่อนมันหั้งสิเป็นไปของมันดอกไผสิมาเป็นเอาโลดเนาะบวชเข้ามามันบ่แม่นสิมาเป็นเอาโลดเนี่ยต้องมาฝึกมาหัดมาแอบมาหัดมาเฮียน มันบ่แม่นมามีกึ่งสำเร็จรูปเด้ที่จะมาสีกซองแล้วใส่น้ำกินได้โลด มันต้องมาฝึกมาหัดนะต้องมาขัดมาเก่าซะก่อนเฮาทั้งหลายมื้อนี้ ต้องมาหัดมาเฮียนซะก่อน อันใด เป็นข้อปฏิบัติของนักบวชของสมณะเฮาเฮ็ดอันนั้น นี่เฮาต้องเตือนเจ้าของเด้ว่าเฮาเป็นนักบวชแล้ว อันที่สองเฮาต้องอาศัยผู้อื่นเลี้ยงชีพ เฮามาพึ่งพาอาศัย ท่านพระครูเพิ่นนี่พระครูมงคลวิทยาคุณ มาพึ่งพาอาศัยญาติโยม ผู้เขาเจ้า อุตส่าห์พยายาม อดหลับอดนอนตื่นดึกลุกเช้านี่ป่านนี้ก็พากันนอนจ้องงองอยู่นำเกียกอยู่นำดินอยู่นำหญ้าพวกนั้นล่ะนอนอยู่ทำโรงครัวก็นอนเฝ้า ข้าวสารเฝ้าสิ่งเฝ้าของตื่นเช้าขึ้นมาก็ พากันมาเข้าไว้ตื่นเช้าขึ้นมาก็มาต้มข้าว นี่ เขาอดรนทนหนาวย้อนหยังย้อนอยากได้บุญนำเฮานี่ได้ บ่แม่นอยากได้นำผู้ใดอยากได้นำเฮานี่ได้ที่จริงเขาเจ้าเฮ็ดเขาเจ้าก็ได้นั่นล่ะแต่ว่าความหวังอันนึงก็คือว่า นอกจาก ก็ได้นำเฮาก็หมายถึงว่าเขาต้องมีผู้ทานหมดล่ะต้องไปทานกับผู้ใดผู้หนึ่ง ดังนั้นเขาก็มุ่งหวังเพื่อเฮาเนี่ยเฮามาประพฤติปฏิบัติเขามาทานกับเฮาเขาสิได้บุญหลายจังซี่น่ะเพราะว่างานกรรมฐานนี่มันเป็นบุญบริสุทธิ์ เพราะฉะนั้นเขาต้องคิดเพื่อนำเฮา เฮาอาศัยผู้อื่นเลี้ยงชีพเฮาต้องเฮ็ดโตให้เขาเลี้ยงง่ายบ่แม่นเห็นแก่ปากแก่ท้องอยากได้อิหยังก็ไปเรียกร้องเอาคือเฮาเคยอยู่ธรรมดาก็บ่แม่น อันนี้แหละข้อที่สองอันที่สามคือเฮาต้องพัฒนาเจ้าของให้ดีขึ้นไปกว่านี้ บ่แม่นอยู่ซ้ำนี่ได้ต้องพัฒนาขึ้น เฮาสำรวมได้ซ้ำนี้แล้วต้องเฮ็ดให้มันดีขึ้นไปกว่านี้เฮารักษาศีลได้แล้วเฮ็ดสมาธิให้มันเกิดขึ้นเฮ็ดปัญญาให้มันเกิดขึ้น พัฒนาเจ้าของขึ้นไปอีก ให้มันดีขึ้นไปกว่าเก่า ว่ามันอยู่ซ้ำเก่าเด้ ต้อง พัฒนาเจ้าของขึ้นอันนี้สามประการนี่เป็นสิ่งสำคัญ ในการเป็นนักบวชของเฮา ถ้าเฮ็ดบ่ดีมัน เป็นโทษมันเป็นโทษเป็นภัยเพิ่นบอกว่าหญ้าคานี่ คันกำหลวมๆดึงมามันสิบาดมือ ถ้ากำแน่นๆดึงมันก็ขาด หญ้ามันก็ขาดติดมือออกมาถ้าเฮากำหลวมๆนี่หญ้าคมบาดมือเฮา เฮาเฮ็ดละหลวมการมาบวชคือกันการมาปฏิบัติคือกันคันเฮาเฮ็ดละหลวมมันบาดเฮาได้ มันบาดเฮา กรรมน่ะบาปต่างๆนี่มันบาดเฮาอยู่ไสมันก็เศร้าก็หมอง ฉะนั้นเฮาก็กำให้มันแน่นๆนะกำให้มันแน่นๆกรรมฐานน่ะกำมันแน่นๆลงมือเฮ็ดลงมือทำ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ว่าปิ้นปู้ปิ้นแป้เนี่ยปิ้นปู้ปิ้นแป้ปิ้นไปไปมา สอกค้นเฮ็ดหา บางอย่างพ่อแม่ครูบาอาจารย์แนะนำมันอาจจะบ่ตรงมันอาจจะบ่ถูกคือเฮาเฮ็ด หรือว่าอุปนิสัยเก่าๆเฮาบางเทื่อเฮาเคยเฮ็ดมาเฮาก็สอกค้นตัวผู้เจ้านำ ลองเฮ็ดทางนี้เบิ่งลองเฮ็ดจังซี่เบิ่งมันก็เป็นแนวนี้เนาะ เพิ่นแนะนำมาแนวนี้เฮาอาจจะ ปรับปรุงจักหน่อย แต่ว่าแรกๆนี่เอานำซะก่อนเฮ็ดนำซะก่อนส่วนนั้นเคยเฮ็ดมาก็พักไว้ก่อนก็ได้ พักไว้ก่อนมันจัง ไปน้ำห้องน้ำห้อยมันจังแนะนำกันง่ายแนะนำกันง่ายหาลางเทื่อมันมีอารมณ์หยังเกิดขึ้นมันก็จังแก้ไขถูกจุด คันว่าซั่นมันโอ้มันเฮ็ดยากอยู่เด้แก้ไขยากอยู่เรื่องกรรมฐานนี่ก็ได้ นั่นก็ระมัดระวังเด้อ ญาติโยมก็คือกันก็ระมัดระวังเอาไว้พระสงฆ์องค์พระเจ้าเฮาก็ระมัดระวัง อย่าพอใดเคยแหล่ก็งดได้ มีอยู่บ่ อย่าพอ งดแหล่ได้ งดแหล่ อาตมาเป็นพ่อห้างผัวตาย โอ้เมียตายตัวเนาะ มันผัวตายเมียตาย อาตมาเป็นพ่อห้างเมียตายหนีจาก บ่แม่นไป หัดเฮียนแหล่อยู่นี่เอาพักไว้ซะก่อน เฮายังมีเวลาสิได้แหล่ได้กรรมอยู่ดอกตอนนี้เอากรรมฐานซะก่อนหนอซะก่อน เฮียนหนอซะก่อนโอ้ยอยากแหล่หนออยากแหล่หนอของจักใจเขา อยากนั่นหนออยากนี่หนอก็งดไว้ มาย่างขวาย่างหนอซ้ายย่างหนอพองหนอยุบหนอไปแล้วบัดนี้ เฮียนหนอบัดนี้เฮียนเอาหนอซะก่อนแหล่พักไว้จังเฮียนเอาที่หลัง เอาเว้ากันไว้ส่ำนี้ละเนาะ ต่อไปเฮาก็แผ่ ส่วนบุญส่วนกุศลที่เฮาได้เฮ็ดได้ทำมาแล้วก็จัง แยกย้ายกันไปพักผ่อนหลับนอนไปฮอดแล้วกับ ผู้ใดนอนอยู่ไสก็บอกไปเว้าเอาได้ เว้าเอาไผเอามันหาลางเทื่อไปนอนทับที่เขา จักเป็นที่ผู้ใดละ นอนทับขออภัยเด้อมาขอเพื่อผ้าอาศัย ซัววางซัวข้าวเขาก็ไปบอกของเขาเอาได้ ให้มาอนุโมทนาบุญนำกัน มื้อใดนอนบ่ตื่นก็มาปลุกแน่เด้อ สากขาแล่นโลดเด้อว่าซั่นน่ะ มันยังได้บุญนำเด้คันเขาสากขาเฮาโอ้ยสาธุฮะแผ่บุญให้เขาล่ะ มื้อใดมันบางเทื่อมันมีอยู่ได้มื้อมันนอนบ่ตื่นเนาะแผ่ให้เขาอ้าวต่อไปก็ตั้งใจแผ่บุญแผ่กุศล อิทังเมปุญญัง นิพพานัสสะปัจจโยโหตุ
นิพพานัสสะปัจจโยโหตุ
ด้วยการบำเพ็ญของข้าพเจ้านี้
ด้วยการบำเพ็ญของข้าพเจ้านี้
ขอจงเป็นปัจจัย
ขอจงเป็นปัจจัย
นำไปสู่พระนิพพานด้วยเทอญ
นำไปสู่พระนิพพานด้วย
อิทังโนปุญญภาคัง
อิทังโนปุญญภาคัง
สัพพสัตตานังเทมะ
สัพพสัตตานังเทมะ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอแผ่ส่วนบุญส่วนกุศล
ขอแผ่ส่วนบุญส่วนกุศล
ที่ได้บำเพ็ญแล้วนี้
ที่ได้บำเพ็ญแล้ว
ให้แก่บิดามารดา
ให้แก่บิดามารดา
ครูบาอาจารย์
ครูบาอาจารย์
ปู่ย่าตายาย
ปู่ย่าตายาย
ญาติมิตรสหาย
ญาติมิตรสหาย
สรรพสัตว์ทั้งหลาย
สรรพสัตว์ทั้งหลาย
เจ้ากรรมนายเวร
เจ้ากรรมนายเวร
พระภูมิเจ้าที่
พระภูมิเจ้าที่
เทพาอารักษ์
เทพาอารักษ์
มเหสักหลักบ้าน
มเหสักหลักบ้าน
เจ้าป่าพนาภัย
เจ้าป่าพนาภัย
พูดผีปีศาจ
พูดผีปีศาจ
หมู่เปรตหมู่อสุรกายทั้งหลาย
หมู่เปรตหมู่อสุรกายทั้งหลาย
จงพากันอนุโมทนา
จงพากันอนุโมทนา
รับเอาส่วนบุญส่วนกุศล
รับเอาส่วนบุญส่วน
ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แผ่อุทิศให้อยู่นี้
แผ่อุทิศให้อยู่นี้
ถ้าสรรพสัตว์ทั้งหลายเหล่าใด
ถ้าสรรพสัตว์ทั้งหลายเหล่า
ได้รับความทุกข์
ได้รับความทุกข์
ขอให้พ้นจากทุกข์
ขอให้พ้นจากทุกข์
ถ้าเสวยความสุขอยู่แล้ว
ถ้าเสวยความสุขอยู่แล้ว
ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไปเทอญ
ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป
สาธุ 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 อนุโมทามิ
อนุโมทามิ